มันต้องโอเค
แค่นี้ก็ได้นะอุ้ยตัวนี้น่ารักว่ะ
ได้มันต้องไปเล่นอย่างนั้นไป
พี่หอมถ่ายรูปสวย ถ่ายรูปสวย คิดว่ามันเป็นส่วนตัวมากเลยนะแม่เนาะ แบบมีเกาะเป็นส่วนตัวของตัวเอง พ่อไม่ได้ทำให้ป้าลองซื้อเลย ไปต่อสู้กับพวกใบไม้พวกนั้น เตรียมกราฟคนใหญ่เลย คือเร็วมากเลยนะอยู่ไม่ต้องหลับเลย เร็ว
มันเหมือน
ส่วนตัวเกาะส่วนตัว
อะไรนะ ทาซานเกาะทาซานที่ฮ่องกงมันจะมีอยู่แบบนี้ที่ดิสนีย์แลนด์
แล้ว
ก็เป็นสไตล์นี้
ฆ่าเชื้อโรค ไม่ให้มีเชื้อโรคติดมา ติดไปหาน้อง
สิ่งที่เราจับได้คือ
ไปเกาะลีเมอร์
ช่วยหนูด้วยนะ
อ่อนสี
อ่อนสี พี่หอมเก่งมาก
เก่งมากอ่อนสีเขาใจดีครับ
อืม
เขานิ่งครับ
ทำไมกล้าเป้า
ไม่กล้า
ไม่กล้า เดี๋ยวคุณแม่กล้าหรือเปล่า รอบแรกครับ รอบแรกครับ รอบแรก
ไป
รอบแรกครับ ใครที่มารอบแรกเชิญลงแพเลยครับ กลัวเปล่าลูก ลูกกลัวไหม ลูกกลัวลีเมอร์ไหมครับ
รอ อุ้ยมันมาแล้วมาหาพ่อแล้ว
ใช่ค่ะ
เอาหันหน้ามา ถือไปเอาไปทิ้ง
เอาหันหน้ามาพร้อมอยู่แล้วค่ะ
ให้เขากิน
หยิบกินชิวมาก
มือน้องแหละ จับมัน เร็วจะไปแล้ว
เดี๋ยวเทให้น้อง
ไปแล้วนะ เจ๊ว่าไง
เอามาทางนี้
เทเลยครับเทเลย
ยืนบัง